บรรดานะครับการบรรดานักกีฬาที่ออกกำลังกายสายเทรลสายวิ่งสาย run นะครับยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับ ว่าตอนนี้กำลังเก็บ scope เรื่องราว แล้วก็รางวัลนะครับ เราจะทำรูปแบบไหนแล้วก็แบบให้มันเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่ชอบ
Ready to go now.
การแข่งขันวิ่ง
Thank you.
ระดับไม่ใช่แค่ระดับ
รถออกเวลา 10 โมงนะท่านใดที่จะเดินทางกลับไปยัง
จังหวัดเราเอาระดับโลกมาซัดกันเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นว่าเป็น
โรงแรมทองมารินนะครับจุดเดิมนะที่
ตอนนี้กำลังจะ ประชุมกับทีมงานนะครับว่าจะ เอาภาคส่วนมาร่วมให้มันเป็นความยิ่งใหญ่ในการจัดวิ่ง
ท่านลงเมื่อเช้าไปขึ้นจุดนั้นแหละนะครับแล้วก็รถบัสจะออกในช่วงเวลา 10 โมงนะครับ
อย่างแน่นอนครับยังไงก็ติดตามทางเพจแล้วก็ติดตามทางออนไลน์สื่อนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์ก็สื่อต่างๆครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมนะครับ หลายๆอย่างให้มันมีความฮือฮาแล้วก็ challenge ให้มากที่สุดครับผม
พร้อมกับรถรับส่งนะครับ เราก็จะ รถจะเคลื่อนนะฮะออกจากจุดนี้นะครับกลับไปยังตัวเมือง
อ่ะจับค่ะ20ค่ะ20ค่ะ20 20ค่ะ20คุณพี่ โอเค หนึ่งใบนะคะหนึ่งใบค่ะ20ค่ะ20ค่ะเบอร์8เด็กน้อยชอบทานขนมเบอร์8ค่ะ
ด้วยครับผม
ครับผม congratulations นะครับ to your big success today นะครับ
ลำดับต่อไปครับ1907ครับคุณอำไพพวงขจร
สุดยอดเลยนะครับ 24 กิโลเมตรหญิงนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
ลำดับที่3ครับคุณสยามนทองเจริญครับ
ว้าวนะครับ
สุดยอดมากๆลำดับที่2ครับคุณสิยานีสืบมีครับ สุดยอดมากครับและ The Winner ของเราในวันนี้ครับหมายเลขบิบ1887ตามเวลาที่2นาที45วินาที26วินาทีครับคุณจุไรรัตน์ชมวัน
สุดยอดเลยนะครับนะ
นี่คือ The Winner 24 กิโลเมตรหญิงครับ
เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในรายการของวันนี้นะครับนะ
อาจารย์เดเนียลสู้ไหมฮะ
ไม่สู้
<laughs> คำเดียวไม่ต้องคิด
จันกีแน่นอนวันจะไหน
ชังกีแน่นอนคำเดียวแบบไม่ต้องคิดเลยนะฮะ
ขอเชิญถ่ายภาพหมู่ก่อนนะครับ
ร่วมถ่ายภาพไปที่ระลึกครับ
ยินดีด้วย
วันนี้ซึ่ง3ท่านนี้เราไม่มีรางวัลให้แต่พี่บัวขาวจะเป็นคนตัดสินว่า1ใน3จะเป็นใครจะให้โชว์ความสามารถอะไรครับ3รางวัลนี้ฮะ ยังไม่รู้ครับ พี่บัวครับวันนี้จะตัดสินจากอะไรครับอยากให้ทำอะไร
ดูแต่ละคนแล้ว โอ้อยู่แต่ละท่านแล้ว เสมอมากเลยครับ แปลว่าเราออกคลังนะ
สเบิร์มสเบิร์มอ่ะ
บอกสเบิร์มใช่ไหมถ้าเป็นผู้ชายอ่ะสเบิร์มนะ
สเบิร์ม
เออ พอรอ
หล่อสะอาดนะ
ผู้ชายสาดคลังเนาะ เออ โอ้แต่แข็งแรง เอามามอบเลยสามรางวัล
กระเดาคลังครับ
มอบเลย3รางวัลนะรางวัลที่1ให้ใครดีฮะ1 2 3ครับ
อ่ะที่หนึ่งสั้น
มอบหนึ่งก็เลยก็คนนี้
อยู่ใกล้ได้ที่1ไปเลยฮะมาแบบบางระจันเลยฮะมีแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแต่งตัวแบบไหนนะฮะเนี่ย
กระโจมอก
กระโจมอกนะ ลำดับที่2ครับ กระโปรงแฟนซีสีสวยๆใส่รุ้งแบบนี้ฮะอันดับที่2และท่านที่3ครับมาแบบไทยๆครับต้องมาแบบมากันกล้วยฮะกระโดดมาด้วยครับ นี่คือแฟนซีของเราทั้ง3รางวัลครับ กับงานพนมสวายเทรลบัวขาวมูเตรันครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันด้วยนะครับวันนี้กับกิจ